เริ่มอยากชิม
อร่อย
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 ผมไม่กินขนมปังขอนิดเดียวได้ปะ
ไม่
นิดเดียว
อันนี้เหรอ เรือครัว
อยู่ ไอ้กายอยู่ในครัวแต่ว่าอันนั้นอยู่ตรงลิ้นชัก
ใส่จานเลยเหรอ
เดียว
ล้างยัง ล้างเลยล้างยัง ยัง ชัวร์ ชัวร์เลยพยายาม ฉันเห็นสติกเกอร์
ไหน
ตรงนี้ มารวมกันนะครับมารวมกันยังไงล่ะ
ข้างหลัง พ่อบ้านแม่บ้าน เออเริ่มเล็ก
โยเรียกเหรอ แป๊บนึง
โอ้โหคุณชายทั้งสอง
แป๊บนึง
มาได้แล้วมาได้แล้ว
ทำอะไรเหรอจะบอก
อะไรนะ
บอก mission
มีภารกิจ
แป๊บนึง
ชงกาแฟทำไมต้องปิดแบบลับๆด้วยอ่ะ
คนหนึ่งชงกาแฟคนหนึ่งปอกผลไม้สุดยอด
ครับครับครับ
ก็โมเมนต์ตอนเช้านะคะวันนี้นะสำหรับ Safe House Day 2 เมาท์โมเมนต์ เอิร์ทมิกซ์ กันสักหน่อยดีกว่านะคะ หลังจากที่เมื่อวานมีโมเมนต์เยอะแยะ มากๆเลยขนาดเริ่มตั้งแต่ 6 โมงนะก็มีโมเมนต์ขนาดนี้แล้วส่วนวันนี้เริ่มตั้งแต่เช้าก็คือ 8 โมงเช้าเลยนะคะ น้องมิกอะตื่นก่อนพี่เอิร์ธนะก็ลงมาข้างล่างช่วยอีกทีมหนึ่งซึ่งเขาเหมือนกับว่าให้ทีมที่ แพ้เมื่อวานอะเตรียมอาหารนะคะให้กับทุกคนน้องมิกลงมาแล้วก็เลยช่วยด้วยแหละ แล้วก็หลังจากที่เตรียมอาหารไปสักพักเขาก็คือไปปลุกคนที่เหลือกันนะคะ ซึ่ง <laughs> ปลุกแต่ละคนตลกมาก แล้วพี่เอิร์ธก็คือไม่ยอมตื่นมากเลยนะนีโอคือไปลากขาพี่เอิร์ธเลย
เลย ตื่นได้แล้ว อย่า ขี้เกียจแบบนี้
ตื่นแล้ว ไอ้โยคนดังๆหน่อย
เฮ้ย เฮ้ย ให้โอกาส ให้โอกาส
เออ
ตื่นแล้วตื่นแล้วเดี๋ยวลงเลย
กูมันเหลี่ยมดีจริงๆ
เหมือนกันลงไป
เฮ้ยเร็วเขาลงไปแล้ว
ไปลากขาพี่เอิร์ธเลยแล้วซึ่งพี่เอิร์ธก็เหมือนจดจำเลยนะว่านีโอลากขาพี่เอิร์ธนะคะให้ปลุกให้พี่เอิร์ธตื่นแบบนั้นนะหลังๆจะเห็นพี่เอิร์ธทำท่าจะตีนีโอบ่อยอยู่เหมือนกันนะน่าจะหมั่นเคี้ยวน่าดู
วางเลยนะ อยากกินอ่ะมี
เอาเปล่าเอากาแฟเปล่า
ได้เอา
เดี๋ยวพี่เอาทำ
มีนมข้นหวาน
โอเคทุกคนก็ได้แบบไข่นิดเดียวใส่กรอกนิดเดียว
โอเคกลับมาที่ moment เอิร์ธมิกสำหรับรอบเช้านะก็คือเป็น moment ที่เราดูเมื่อกี้แหละเป็น moment ที่เขาทั้งสองคนเข้าไปครัวเนาะหายไปในครัวด้วยกันสองคนอ่ะคนหนึ่งชงกาแฟคนหนึ่งก็ล้างผลไม้ปอกผลไม้ซึ่งนีโอเขาไปรับภารกิจมาแล้วเขาก็อยากให้ทุกคนมารวมตัวเนาะเพื่อที่จะบอกภารกิจบอก mission และ ภูวินก็เลยบอกว่าเหมือนแบบว่าไม่ได้อยู่ที่คนนะตอนนี้ก็มีอยู่ข้างหลังก็คือเอิร์ธกับมีก็ไปอยู่ด้วยกันข้างหลังพูดประมาณว่าพ่อบ้านแม่บ้านงี้หรออะไรอย่างงี้แล้วนีโอก็เลยบอกว่าอีกแล้วเหรออีกแล้วเหรอแล้วก็ตะโกนเรียกพี่เอิร์ธเลยพี่เอิร์ธแล้วก็เดินมาตามถึงห้องครัวเลยนะคะพี่เอิร์ธก็บอกอ้าวนีโอเรียกเหรอแล้วน้องมีก็บอก มาตามถึงห้องครัวเสร็จแล้วก็ยังแซวอีกนะว่าแบบว่าเอ้ยสุดยอดเลยปอกคนนึงปอกผลไม้คนนึงชงกาแฟทำไมต้องมาชงแบบลับๆอย่างนี้ด้วยอะไรอย่างนี้ แซวแซวเอิร์ธมิกเขาแค่ใช้ชีวิตปกติด้วยกันนะเขาแค่ใช้ชีวิตปกตินะแต่ทุกคนคือแซวแซวหนักมาก
หนักเหนื่อยไหมมันเหนื่อยไหม
เออเราจะวางไว้ไหนดีเนี่ย
เหนื่อย
นอนจนเหนื่อย
เออห้องนั่ง
ถ้าเหนื่อยก็ต้องโดบซะหน่อย กาแฟ
แกกินเหรอ
กาแฟใช่
ในขณะที่ทุกคนเอากรอบรูปไปหาที่วาง
ยังไงเนี่ยเอาว่าเอากาแฟปะ กินไหมจ๊ะกินไหมจ๊ะหนู ไม่เอาเหรอเอาเปล่า เกลือทำ กินลงมา เขาทำกาแฟอร่อยนะคนนี้
ชงง่ายจะตาย โอ้
แก
เราทำบ้างสิเราทำบ้างสิ
เมื่อคืนนอนดึกใช่ไหมแล้วมีก็ present
มาช่วยผมอ่ะ
ใช่ไหม
อะไรนะ
present เมื่อคืนนอนดึกไหมไม่ดึกใช่ปะ
เมื่อคืนดึกแต่ดึกน้อยกว่าแกนิดนึง
อ๋อแล้วเมื่อเช้าก็ตื่นมา present งานถูกไหม
ใช่ก็ตื่นมา
เมื่อกี้นีโอว่านีโอโดนภูวินลากไปละ
อ่ะ กินนี่ซะหน่อย ชูกำลัง
ชู
จะดีด
ดีด
นึกถึงซีนซุปเปอร์กาแฟ
ร้อนเหมือนกันนะ
อืมค่อยๆกิน
อืมค่อยๆกิน
Super Coffee Coffee Rich หอมเข้มเต็มรสชาติ
เออ
ที่เราไปถ่ายนิทานพันดาวแล้วมีไม่ได้กินอะไรนะ
<coughs> ผมว่าเข้มนะ
ผมว่าเข้มนะ
<laughs>
ผมชอบเข้มเข้ม
เออผมว่าเข้มนะ
เข้มไง
ลองไหม
ไม่เอา <laughs> แกรู้ปะ
ว่าไง
เดี๋ยวแป๊บนึงขอกินก่อน อืม อืม
น่าจะร้อนน่าดูอะ
สดชื่นไหม
สดชื่น กินยัง
กำลังกินร้อน อะไร
รออยู่ เป็นไง
ดีดีดี
ตื่นนะตื่นนะ ขอให้ถ้าหนึ่งสองสามตื่น
ตื่น
สดชื่นสดชื่น
เก็บซองไว้นะ
ทำไมอ่ะ
ตอนนี้เหมือนว่าเขามีชิงโชคด้วย
จริงเหรอ
ใช่ ถ้าเกิดแบบว่าตอนนี้เขามีชิงโชคอะถ้าเกิดว่าได้เนี่ยจะได้ทองได้ iMac แล้วก็ได้รถกระบะ แล้วก็ของอีก198อย่าง
โอ้โห
อืม
เยอะมาก
ใช่
ถ้างั้นก็มิกอยากได้อะไร
ฉันอยากได้ทอง
จะได้ทอง
ช่วงนี้ร้อน
ทำไมอ่ะร้อนเงิน
<laughs> ใช่
ฉันอยากได้กระบะ
ทำไมอ่ะทำไมแกอยากได้กระบะ
ขนหนูไหมครับ
ขนหนูเลยเหรอ
ขนแกนั่นแหละเราเล่น
ขนหนู ขนหนู
เฮ้ยดีมีต้อง198อย่าง
ใช่เฮ้ยแต่ว่า
อืมอยากได้ทองใช่ไหมอยากได้กระบะ
ฉันแคปไว้
แต่ว่า
198รางวัลแต่ว่าฉันน่ะแคปไว้ว่ามันอ่ะต้องแบบชิงโชคยังไงบ้างเดี๋ยวไปหาก่อน
อ๋อ โอเค
อืม
ลืม
ไปไหนอ่ะ
เดี๋ยวหยิบแคปไว้ไงแคปให้โทรศัพท์
เขาออกไปข้างนอกกันหมดเลยอะให้อยู่กันสองคน
คุณหูหัวแล้วเขาบอกว่า ถ่ายรูปใบเสร็จเมื่อซื้อซูเปอร์คอฟฟี่
อืม
ซูเปอร์กาแฟของเราเนี่ยส่งผ่านไลน์ซูเปอร์คอฟฟี่ไลน์ add ซูเปอร์คอฟฟี่หรือส่งซองเปล่า
อืม
5 ซองมาที่ตู้ปน100ปนคลองจั่นบางกะปิ 10240 เพราะว่า 5 ซองเนี่ยมีสิทธิ์เท่ากับ 1 สิทธิ์
อืม
อืม
ร่วมสนุกได้ถึง 22 พฤศจิกายน 2564 เท่านั้น
เพราะฉะนั้นเนี่ยในระหว่างที่เรากินในบ้านเนี่ยต้องเก็บซองไว้ไปไล่ไปชิงโชค
เราก็ชงกาแฟให้ทุกคน
ให้ใช่ไหมใช่ไหม วางแผนวางแผน
วันละ 3 รอบ
เออสามรอบเลยเหรอ
เอาซอง ชิงโชค
โอเค แล้วจะเขียนชื่อใครลงไป
หน้าไม่จริงจังอ่ะ
ชื่อใครฮะ
กัน
ใครคือกัน
กันก็ไม่รู้
น่าจะหมายถึงฉันหรือเปล่าหรือไม่ก็ด้วยกัน
ฉันจะเขียนชื่อแกลงไปเพราะว่าแกเป็นตัวนำโชค เออ
ฉันเป็น ตัวเงินตัวทองของแกเหรอ
ไม่ใช่เป็นตัวนำโชคไง
แล้วฉันเป็นตัวนำโชคของแกใช่ไหม่
เออ ใช
มีฉันและแกมีโชคใช่ไหมช่วงเนี้ย
มีกัน
มีครั้ง ขอคุกกี้หน่อยเอาให้หน่อยดิ
สรุป ง่ายๆเขียนไปทั้งคู่นั่นแหละ
ห่านกันเดี๋ยว
เออหารกัน
เราแพ็กทีมกัน
จะใครจะได้อะไรก็ มันได้ทั้งคู่แล้วแหละเออ ยังไง ว่าแต่มัน
ประกาศ ประกาศ ขอให้สมาชิกเซฟเฮาส์ทุกคน ไปรวมตัวกันที่ห้องนั่งเล่น
เราทำอะไรกันอยู่อะ
เพื่อปฏิบัติภารกิจครับ
เราต้องไป ห้องนั่งเล่น
แป๊บนึงนะขอกินก่อน
แกเก็บซองไว้ยัง เอาไว้ใส่ถุงอยู่ข้างหลัง
พี่สองคนอยู่ด้วยกันสองคนนานไปแล้วนะรวมตัวกันก่อนไหม
ก่อนไหมแป๊บนึง กินกาแฟไหมฮะ ไม่ให้หรอเลย
โอเค
ไม่อยากยุ่งแถวนี้อ่ะ
ร้อน เออหุยหุย แถวนี้มันหวานเกินไปไม่อยู่ดีกว่า
เราเหมือนแบบว่า
กาแฟไม่ขม
เดินลอยไปเรื่อยถ้าใครกินกาแฟแล้วเก็บซองไว้นะไปชิงโชคได้ของรางวัลเยอะมาก
แล้วเดินลอย
ก็บอกว่าไม่ต้องบอก
ทำไมอ่ะ
ทำไม เออเชงชงเก็บกันเองเราเขาสองคนไง
จริงเหรอ
เออเราไม่ต้องบอกเขา
ไม่แบ่งเพื่อนเลยเหรอ
ไม่แบ่ง
คุณร้ายมาก
ว่าแล้วเมื่อเช้าทำไมชงกาแฟให้ผมมาเก็บซอง
กูอุตส่าห์ไม่ได้บอกใคร
บอกเนียวน้องกินกาแฟไหม
งั้น ขอทั้งหมดนี้ด้วย
ไม่ต้อง
อยากได้ซองอ่ะ
เออเดี๋ยวชงให้เดี๋ยวชงให้
ทำไมพี่ชงให้ผมชงเองก็ได้นะ
ไม่ได้
มีแผน
มา
เปียกเหรอ
โอ้โห
แล้วหลังจากนั้นเขาก็จะมีภารกิจให้เล่นเกมกันพอเล่นเกมเสร็จก็คือมีช็อตหนึ่งตอนที่เขามาดูผลคะแนนอะแล้วอยู่ดีพี่เอิร์ธอะก็ชี้ไปที่กางเกงของน้องวิกแล้วก็บอกว่านี่กางเกงฉันนี่แล้วน้องวิกก็ ภูวินก็คือแซวเลยว่าอ้าวอะไรยังไงขโมยกางเกงกันเหรอ
กางเกงฉันนี่ ขโมย
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยขโมยกางเกงกันอีกอะอะไรเนี่ย
เพิ่งเห็นไม่ใช่แค่ภูวินที่หันมาสนใจเข้าตังคือเงียบๆนิ่งๆมองแล้วก็ยิ้ม <laughs> จ้าอีกแล้วนะจ้าอะไรอย่างงี้แล้วก็โมเมนต์ช่วงเที่ยงเนี่ยนอกจากนี้ก็ยังจะมีโมเมนต์ตอนล้างจานด้วยนะคะก็คือพี่เอิร์ธบอกว่าตัวเองไม่ชอบล้างจานเนาะแต่ว่า ไม่แน่ใจนะเข้าตังอ่ะน่าจะล้างอยู่แล้วทีนี้พี่เอิร์ธน่าจะเข้าไปช่วยเป็นฝ่ายล้างน้ำให้อะไรอย่างนี้แล้วสักพักน้องมีเขาก็เข้ามานะคะแล้วเขาก็แบบเห็นพี่เอิร์ธล้างเขาก็เลยเดินเข้าไปแล้วเหมือนกับว่าพี่เอิร์ธไม่ต้องล้างอะไรอย่างมีล้างเองอะไรอย่างนี้แต่สุดท้ายก็คือเข้าตังนะคะเป็นฝ่ายแบบว่าอย่าออกไปเองแล้วกันล้างกันสองคนแล้วกันนะ ดูโมเมนต์นิดนึง
อ้าวไม่ปอนอยู่นี่นะ
Open the door
ล้างแก้วล้างแก้วล้างแก้ว
วี พบเจอแผนกล้างจานอีกแล้วอะ คุณพี่ๆทั้งหลายครับ ฝากล้างจานด้วยนะครับ
ได้
ให้ผม
ล้างนะ
มีล้างแก้วปะ
ไม่มือเปียกแล้ว
ผมเป็นกำลังใจให้นะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ เรียกกลางอันนี้หน่อยดิ
อะไรนะ
เทเศษอาหารเนี่ย
ร้อยวันพันปี
กลางนะ เหยียบไว้หน่อย
หน่อยอ่ะ
เหยียบเลย
เดี๋ยวเด็กๆจะว่าเอาเฮ้ยยังไม่ล้าง
เหยียบไปหนึ่งที
ใช้สัมผัส
ไม่ล้างแก้วก่อนจะได้
พี่โอคือแซวเก่ง
มันมีอันเดียว
นี่คือ
โอเค
มึงนี่นะเนี่ยหรอ พูดออกมาเลย
พูดอะไรยังไม่ได้พูดอะไรเลย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
โยเขากำลังแบบเถียงกันเลย
เอาวาง เอาที่ล้างแล้วมองไว้ฝั่งนี้
คืออยู่ด้วยกันจะรู้อะว่าอีกคนอยากจะพูดอะไรอะพี่เอ๋ยแบบมึงเนี่ยนะอย่างนี้เหรอแล้วมีก็แบบยังไม่ได้พูดเลย
เอาไหมเอาไหมเอาปะ
จริง
ฮะ อิ่มแล้วอ่ะเอาเลย
วางไว้เลย
โอ้ย
โอ้ยอะไร
อะไร อยากให้มีกล้องอยู่ที่พื้นนะฮะ
เรื่อยผมไม่มีกล้องที่เนี่ย
มาที่นี่คุณเดิน
เหมือนจะเข้าตังเหมือนเข้าตังจะเข้ามาเดินมาเข้ามาดูสองคนนี้อยู่นะช็อตสุดท้ายอ่ะ ก็พอน้องมีกะ มาช่วยพี่เอิร์ธช่วยกันล้างนะคะแล้วมิกเขาก็แซวเลยร้อยวันพันปีแล้วก็มองก็คือแบบ <laughs> ประมาณว่าร้อยวันพันปีเนี่ยไม่เคยเห็นจะทำนะวันนี้ทำซึ่งเอกบอกพี่เอิร์ธก็บอกว่าทำให้เด็กดูหน่อยเด็กจะหาว่าไม่ทำอะไรอย่างนี้ <laughs> ก็น่ารักแล้วชอบความนีโอคือมองตลอดก็คือรอเหมือนรอที่จะแซวคู่เนี้ยจริงๆเหมือนรอที่จะแซวคู่นี้ นอกจากนี้เขาก็พูดกันใน Twitter นะคะว่าตอนนี้พี่เอิร์ธน้องมิกกับเขางอนอะไรกันหรือเปล่าเพราะว่า เหมือนกับว่าเห็นเขาแบบเลี่ยงๆกันไม่ยอมไปอยู่ใกล้กันแล้วมีช็อตหนึ่งก่อนที่จะจบไลฟ์รอบเที่ยงนี้นะคะก็มีคนเห็นว่าเหมือนกับว่าน้องวีก็เดินน้องวีก็อยู่ที่ริมสระว่ายน้ำแล้วพอจะเดินเข้าไปอ่ะก็สวนกับพี่เอิร์ธพอดีแต่พี่เอิร์ธเดินเลี่ยงนะคะแล้วค่อยเดินออกมาก็แบบเหมือนกับว่า เฮ้ยเขางอนอะไรกันหรือเปล่าปกติเขาจะ skinship กันเยอะกว่านี้นะแล้วเขาแบบอันนี้คือแบบเหมือนเลี่ยงไม่อยากจะโดนกัน บางคนก็บอกว่าเอออาจจะเป็นน้องมิกก็ได้ที่งอนนะงอนตั้งแต่ตอนที่เหมือนจะอยากจะไปแบบแกล้งพี่น้องกันแบบว่าเดี๋ยวพี่น้องกันก็จะอยู่พรุ่งนี้อีกวันแล้วอะไรเงี้ยเดี๋ยวก็อาจจะไม่ได้เจอกันแล้วก็อยากจะแกล้งสร้างความประทับใจเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างงี้แล้วก็เหมือนน้องมิกเขาว่าชวนทำท่าอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันตลกมากแล้วก็ชวนพี่เอิร์ธไปทำด้วยจนพี่เอิร์ธบอกว่าไม่ทำไปทำกันเถอะไปทำกันเถอะเดี๋ยวรอดูอะไรอย่างงี้ก็คนก็เลยคิดว่าเอ๊ะน้องเขางอนเรื่องนี้หรือเปล่าที่พี่เอิร์ธไม่ยอมมาร่วมด้วย แล้วก็มีคนนึงพูดเราเห็นมีคนพูดว่าแบบงอนเรื่องที่ว่าน้องมิกอะกอดภูวินบนเตียงหรือเปล่าจะมีช็อตนึงที่เขาให้ขึ้นไปรวมที่ห้องนอนใหญ่แล้วให้แบบ present ของรักที่ตัวเองเอาติดตัวมาด้วยนะคะซึ่งหลังจาก present เสร็จเนี่ยปอนภูวินเขาก็นอนอยู่บนเตียงเอิร์ธมิกเนี่ยแหละแล้วน้องมิกเขาก็นอนอยู่น้องมิกเขาก็แบบงวงเงียงวงเงียแล้วก็กอดนอนกอดภูวินอะไรอย่างนี้แล้วคนก็เลยแบบว่าเฮ้ยพี่เอิร์ธงอนเพราะอย่างนี้หรือเปล่าเพราะว่าเหตุการณ์ที่ก่อนจบไลฟ์ที่แบบพี่เอิร์ธเขาเดินเลี่ยงอ่ะก็คือถัดจากอันนั้นเลย ก็เป็นไปได้ <laughs> ก็เป็นไปได้หรือเปล่าโอเคเดี๋ยวรอบเย็นจะมาแล้วอ่ะรอบ6 โมงเย็นมาดูซิว่าเขาจะเคลียร์กันเสร็จแล้วหรือยังเขาจะยังงอนกันอยู่หรือเปล่าก็อย่างที่พี่เอิร์ธน้องมิกเคยพูดเนาะว่าเขาทั้งสองคนอ่ะคือ ทะเลาะกันบ่อยเดี๋ยวก็งอนเดี๋ยวก็อะไรอย่างเงี้ยกันบ่อยนั่นแหละก็อาจจะเป็นเรื่องปกติของเขาทั้งสองคนเนาะยิ่งเราได้เห็น moment เขาทั้งวันขนาดนี้ก็ต้องมีบ้างแหละนะในเรื่องของการแบบกระทบกระทั่งกันงอนกันง้อกันบ้างอ่ะเดี๋ยวมารอดูว่าตอนเย็นช่วงเย็นจะง้อกันสำเร็จหรือเปล่านะคะโอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะคะถ้าเกิดว่าเราทำอะไรผิดไปหรือพูดอะไรผิดพลาดก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะวันนี้ขอตัวก่อนนะคะบ๊ายบาย <laughs> วันนี้จะเจอรถหลายรอบแน่นอนเลยช่วงเนี้ยเพราะว่า มีทั้ง7วันแน่แล้วก็มีทั้งวันด้วยโอเค จะทยอยทำนะคะทุกคนบ๊ายบาย